นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ ปัพพตูปัตถรชาดก ชาดกว่าด้วยอภัยโทษ ครั้งเมื่อพระเจ้าโกศลขึ้นครองราชสมบัติ พระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม บ้านเมืองเจริญสมบูรณ์ พสกนิกรล้วนอยู่กันอย่างมีความสุข ครั้งนั้นได้มีผู้กล่าวขานถึงพระองค์มากมาย รวมทั้งต่างชื่นชมและยกย่องบุคคลที่อยู่เคียงข้างพระองค์ด้วย นั่นคือเทวีผู้งดงาม และองครักษ์คู่ใจของพระองค์ที่มีฝีมือสู้รบเก่งกาจ และสามารถช่วยพระองค์คิดอ่านปกครองบ้านเมืองได้อย่างสมบูรณ์ พระเทวีนั้นทรงทำให้จิตใจของพระเจ้าโกศลชุ่มชื่นมีความสุข ยามใดที่พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยหรือมีปัญหาทุกข์ใจ พระนางก็จะให้กำลังใจปรนนิบัติจนพระองค์ทรงลืมความเหน็ดเหนื่อยทุกข์ใจนั้น
วันนี้มีราชกิจมากไหมเพคะ พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยมา หม่อมฉันนวดให้ดีไหมเพคะ
ส่วนองครักษ์คู่ใจนั้น พระองค์ก็ขาดไม่ได้เช่นกัน บุรุษผู้นี้คอยเป็นที่ปรึกษาช่วยหาทางแก้ไขปัญหาบ้านเมืองต่างๆ ถึงตอนมีศึกสงครามก็สามารถออกรบแทนพระองค์ได้อย่างกล้าหาญ พระองค์คงไม่สามารถปกครองบ้านเมืองให้ดีได้เท่านี้เลย หากขาดราชองครักษ์ผู้นี้ไป
ขอเวลาหม่อมฉันสักสองสามวันเถอะพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันจะไปสืบราชการลับนี้ให้พระองค์เอง
ด้วยเหตุนี้จึงทำให้พระเจ้าโกศลทรงรักพระเทวีและโปรดปรานองครักษ์ผู้นี้มาก บ่อยครั้งเวลาที่พระองค์เสด็จไปที่ไหนก็จะมีทั้งสองคนนี้ข้างกายอยู่เสมอ แต่ก็เหมือนไฟที่อยู่ใกล้น้ำมัน เมื่อองครักษ์หนุ่มรูปงามได้มีโอกาสใกล้ชิดกับพระเทวี ทั้งสองก็แอบมีใจให้กัน ถึงแม้จะรู้สึกผิดต่อพระเจ้าโกศล แต่ทั้งสองก็มิอาจห้ามใจตัวเองได้
ขอพี่กอดน้องให้นานกว่านี้อีกนิดเถอะนะจ๊ะ หัวใจของพี่จะขาดร้อนๆอยู่แล้วเมื่อเห็นเจ้าเคียงคู่กับพระราชา
หัวใจของน้องก็เจ็บไม่น้อยไปกว่าพี่หรอกจ้ะแม้น้องจะอยู่ในอ้อมกอดของพระราชาแต่ใจของน้องกลับคิดถึงอกอันอบอุ่นของพี่เท่านั้นเราจะทำอย่างไรดีล่ะครั้นจะทรงให้ละทิ้งทุกอย่างแล้วหนีไปด้วยกันน้องก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้พระราชามีคุณต่อน้องมากนัก
แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้น เมื่อพระเจ้าโกศลเสด็จผ่านณอุทยาน แล้วทรงเห็นพระเทวีและองครักษ์แอบพลอดรักกัน พระองค์แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าคนทั้งสองจะทรยศต่อพระองค์ได้ พระเจ้าโกศลทั้งเสียใจทั้งโกรธแค้นบุคคลทั้งสอง รับสั่งให้กักขังทั้งสองคนไว้ให้อยู่แต่ในที่พัก แต่พระองค์ก็ทรงทำได้เพียงเท่านั้น ครั้นจะลงโทษให้ถึงเจ็บถึงตาย พระองค์ก็ไม่สามารถทำได้ เนื่องจากรักคนทั้งสองดังชีวิต ครั้นจะปล่อยไปก็ทรงทำไม่ได้ เพราะทั้งสองคนได้ทำให้พระองค์ทรงเจ็บแค้นพระหฤทัยมาก ราชองครักษ์เมื่อถูกพระเจ้าโกศลจับได้ว่าคิดก่อการร้ายเป็นชู้กับพระเทวีก็รู้สึกผิด เมื่อเขาเห็นพระองค์ทรงโกรธแค้นเขาก็รู้สึกผิดมากยิ่งขึ้น แม้ความรักที่เขามีต่อพระเทวีมากมายเพียงใด แต่ความศรัทธาและความเคารพนับถือต่อพระเจ้าโกศลมีมากยิ่งกว่านั้นนัก
หม่อมฉันไม่น่าปล่อยให้กิเลสมาเกาะกุมจิตใจ คิดชั่วจนทำให้พระองค์ทรงเสียพระทัยเลย ความรักของหม่อมฉันมันมีค่าน้อยนิดนัก เมื่อเทียบกับบุญคุณที่พระองค์ทรงให้โอกาสและไว้วางใจหม่อมฉันทุกอย่าง
ทางฝ่ายพระเทวีเองเมื่อทรงเกิดเรื่องก็ทุกข์ใจ นอนสมตรอมใจจนเป็นพิษไข้
พระเทวีเพคะ ทรงเสวยอะไรบ้างเถิดเพคะ พระองค์ทรงเป็นอย่างนี้ก็มีแต่จะทรมานตัวเองนะเพคะ
เราไม่อยากทานอะไรทั้งนั้นน่ะ เจ้าสั่งคนให้ยกออกไปเถอะ ความผิดของเรา ร้ายแรงนักเกินกว่าที่จะทนอยู่ต่อไปได้
ด้านพระเจ้าโกศลเองเมื่อเกิดเรื่องก็เป็นทุกข์ตัดสินใจอย่างใดไม่ได้จึงเสด็จไปยังพระเชตวันกราบทูลขอคำปรึกษาจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อำมาตย์คนหนึ่งก่อการร้ายขึ้นภายในพระราชวังของข้าพระองค์ จะควรทำอย่างไรแก่อำมาตย์ผู้นั้นพระพุทธเจ้าข้า
มหาบพิตรก็อำมาตย์ผู้นั้นมีอุปการะต่อพระองค์และหญิงนั้นเป็นที่รักของพระองค์
เป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าข้า อำมาตย์ผู้นั้นมีอุปการะยิ่งนัก ช่วยเหลือราชตระกูลทุกอย่าง ทั้งหญิงนั้นก็เป็นที่รักของหม่อมฉัน
มหาบพิตรไม่ควรลงโทษในเสวกะผู้มีอุปการะและในหญิงซึ่งเป็นที่รักของพระองค์แม้แต่ก่อนพระราชาทั้งหลายทรงสดับถ้อยคำของเหล่าบัณฑิตก็ยังไม่ทรงวางพระทัยเป็นกลาง เมื่อพระราชาทูลอาราธนาองค์ศาสดาจึงทรงนำเรื่องอดีตมาตรัสเล่า กาลครั้งหนึ่งเมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงปกครองเมืองพาราณสี พระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองอย่างเป็นธรรมส่วนพระเทวีก็ให้การอุปการะช่วยเหลือบ้านเมืองขณะนั้นอุดมสมบูรณ์ไร้ศึกสงครามประชาชนอยู่กันอย่างมีความสุขด้วยมีผู้ปกครองที่ห่วงใยทั้งสองพระองค์จึงทรงเป็นที่รักของพสกนิกรทั่วหน้า เบื้องหลังของการปกครองบ้านเมืองอย่างสงบสุขนั้นพระเจ้าพรหมทัตทรงมีอำมาตย์คู่ใจสองคนคอยช่วยเหลือธุระการงานคนหนึ่งก็เป็นดั่งสมองอีกคนก็เป็นดังแขนขา อำมาตย์บัณฑิตผู้เป็นดังสมองของพระเจ้าพรหมทัตทำหน้าที่สอนธรรมแก่พระองค์ในการที่มีปัญหาบ้านเมืองอำมาตย์ผู้นี้ก็จะคอยคิดอ่านแก้ไขปัญหานั้น
อืม ปัญหามันมาจากเหตุนี้นี่เอง หากเราแก้ปัญหาที่เหตุนี้ก็จะแก้ไขได้ง่ายนัก
ส่วนอำมาตย์อีกท่านหนึ่งมีหน้าที่คอยปกป้องคุ้มภัยให้กับพระราชาเมื่อยามใดที่เมืองมีศึกคับขันอำมาตย์ผู้นี้ก็จะออกศึกแทนพระองค์อย่างกล้าหาญและนำชัยมาให้ทุกครั้งไป
เราจะต้องปกป้องประเทศนี้เพื่อพระเจ้าพรหมทัตให้จงได้
ส่วนทางด้านพระเทวีเอง เมื่อเห็นว่าอำมาตย์ทั้งสองคอยช่วยธุระการงานของพระเจ้าพรหมทัตอยู่เสมอ ก็มีใจอารีคอยสั่งนางกำนัลให้ดูแลอำมาตย์ทั้งสองเป็นอย่างดี
ท่านอำมาตย์ทั้งสอง พระเทวีโปรดให้ดิฉันนำขนมจากต่างเมืองมาให้ค่ะ
ยามพระเจ้าพรหมทัตโปรดเสด็จไปชมอุทยานหรือชมเมืองทุกครั้ง ก็โปรดให้อำมาตย์ทั้งสองไปกับพระองค์และพระเทวีด้วย
อุทยานแห่งนี้ช่างสวยงามจริงๆ น่าเสียดายที่เราเพิ่งจะเคยมา ไม่นึกเลยนะว่าเมืองของเราจะมีอุทยานที่สวยงามปานนี้
เมื่อใดที่อำมาตย์ทั้งสองมีโอกาสได้เสด็จหรือประทับอยู่กับพระเทวีและพระเจ้าพรหมทัต อำมาตย์บัณฑิตจะสังเกตเห็นความผิดปกติของพระเทวีและอำมาตย์ราชองครักษ์เสมอ
พระเทวีและองครักษ์คงมีใจให้กันแน่ สายตาของอมาตย์องครักษ์ที่มองพระเทวีนั้นมันเป็นแววตาของชายที่มองหญิงคนรักไม่ใช่หรือ
เป็นจริงดังคำที่อำมาตย์บัณฑิตได้สันนิษฐานไว้ หลายครั้งที่เขาได้เห็นพระเทวีและองครักษ์แอบนัดพบกัน
เฮ้อ ท่านองครักษ์เอ๋ยท่านไม่น่าปล่อยให้กิเลสพาท่านประพฤติเลย
ทางด้านของพระเทวีและอำมาตย์ราชองครักษ์แม้ทั้งสองจะมีใจให้กัน แต่ทุกครั้งที่แอบนัดพบกันนั้นก็รู้สึกผิดต่อพระเจ้าพรหมทัตมิน้อย
ความรักของเราคงเป็นไปไม่ได้หรอกท่านองครักษ์ เราไม่สามารถทอดทิ้งองค์พระเจ้าอยู่หัวได้
พระเทวีรู้สึกอย่างไรหม่อมฉันเข้าใจดี แม้แต่หม่อมฉันเองก็ไม่อาจทรยศต่อพระเจ้าพรหมทัตได้ แต่อย่างน้อยให้หม่อมฉันได้พบกับพระนางบ้างในบางโอกาสจะได้ไหม
เรารู้สึกอบอุ่นที่สุดเมื่ออยู่ในอ้อมกอดของท่าน แต่เราคงไม่สามารถให้ท่านทำเช่นนี้ได้เรื่อยไป
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันก็ขอซึมซับความสุขนี้ให้นานอีกหน่อยนะพระเจ้าค่ะ
ในบางครั้งที่พระเทวีโปรดเสด็จไปที่ต่างๆ หากพระเจ้าพรหมทัตมิสามารถเสด็จไปพร้อมได้ ก็จะส่งให้อำมาตย์องครักษ์คอยตามเสด็จไปกับพระเทวี เพื่อที่องครักษ์นี้จะได้คอยคุ้มกันภัยให้พระเทวีแทนพระองค์ได้ พระเจ้าพรหมทัตหารู้ไม่ว่าได้เปิดช่องโอกาสให้พระเทวีและองครักษ์สานไมตรีกันมากขึ้น
พระเทวีทอดพระเนตรด้านนู้นสิที่ภูเขาลูกนั้นชาวบ้านลือกันว่ามีภูตอาศัยอยู่ด้วยนะพระเจ้าค่ะ
<laughs> ท่านองครักษ์อย่ามาอำเราเล่นหน่อยเลยเราไม่เห็นเคยได้ยินเขาพูดอย่างที่ท่านว่าสักคน
ฝ่ายอำมาตย์บัณฑิตเองแม้จะทราบเรื่องราวทั้งหมดแต่ก็ไม่อาจทำอะไรได้
พระองค์ทรงให้ราชองครักษ์เสด็จพร้อมพระเทวีอย่างนั้นไม่เป็นไรหรือพระเจ้าค่ะหม่อมฉันเกรงว่าคนอื่นจะมองไม่เหมาะสม
<laughs> ทำไมถึงไม่เหมาะสมล่ะท่านอำมาตย์ราชองครักษ์ฝีมือเก่งกาจเหมาะแล้วที่จะคอยคุ้มกันพระเทวีให้กับเราหากส่งท่านไปนะสิถึงจะไม่เหมาะสมมีหวังพระเทวีได้ฟังท่านสอนธรรมไปตลอดทางเป็นแน่
อำมาตย์บัณฑิตคอยเตือนให้สติกับอำมาตย์องครักษ์เสมอเพื่อไม่ให้เขาพลั้งทำผิดไปมากกว่าที่เป็นอยู่
ท่านราชองครักษ์สิ่งที่ท่านประพฤติอยู่ถือว่าควรแล้วหรือ
เรารู้ท่านบัณฑิตว่ามันไม่ควร ให้เวลาเราอีกสักพักเถิด
จากคำเตือนของอำมาตย์บัณฑิตทำให้ราชองครักษ์ได้สติวันนั้นเขาแอบนัดเจอกับพระเทวีที่อุทยานแห่งหนึ่งเพื่อเป็นการพบกันอย่างคนรักเป็นครั้งสุดท้าย
ครั้งนี้เราจะขอกอดท่านเป็นครั้งสุดท้ายขอให้พระเทวีโปรดจำไว้เถอะแม้กระหม่อมจะไม่ได้อยู่เคียงข้างพระนางดั่งชายคนรักแต่หม่อมฉันก็จะขอคุ้มกันภัยให้พระนางอย่างชายคนหนึ่งที่สามารถจะทำให้พระองค์ได้
เราขอบคุณท่านมากท่านราชองครักษ์
แต่แล้วเรื่องราวก็ไม่จบลงง่ายๆเมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้เสด็จไปที่อุทยานนั้นเช่นกันและได้เห็นภาพหญิงสาวคนรักกอดแนบชิดกับราชองครักษ์คู่กายพระองค์ทรงรู้สึกเสียพระทัยมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทรงโกรธมากเท่านั้น
เจ้าทั้งสองคนกล้าทำกับเราถึงเพียงนี้เลยเหรอ ความไว้วางใจที่เรามีให้กับพวกเจ้ามันมีค่าเพียงแค่เศษดินเท่านั้นใช่ไหม
พระเจ้าพรหมทัตสั่งทหารให้กักขังพระเทวีกับราชองครักษ์ไว้ไม่ให้พบเจอใครไม่ให้ออกไปไหน
นี่เราทำให้พระเจ้าพรหมทัตเสียพระทัยมากขนาดนั้นเชียวหรือเราไม่อยากแม้แต่จะให้อภัยตัวเองโทษที่เราทำไว้มันผิดมหันต์นัก
องค์เหนือหัวที่รักของหม่อมฉันหม่อมฉันทำผิดต่อพระองค์นักโทษใดๆก็คงไม่สมกับความผิดครั้งนี้ <laughs> หม่อมฉันผิดไปแล้วจริงๆ
พระเจ้าพรหมทัตทรงโทมนัสยิ่งนักแม้จะโกรธเพียงใดแต่ก็ไม่อาจตัดสินพระทัยที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งได้เพราะอำมาตย์เป็นผู้มีอุปการะคุณมากและหญิงนั้นก็เป็นที่รักยิ่งของพระองค์ครั้งนั้นจึงเรียกอำมาตย์บัณฑิตมาเข้าเฝ้าแล้วตรัสถามปัญหา
สระโบกขรณีมีน้ำเย็นใสสะอาดรสอร่อยเกิดอยู่ที่เชิงเขาหิมพานต์น่ารื่นรมย์สุนัขจิ้งจอกรู้อยู่ว่าสระแห่งนั้นราชสีห์รักษาอยู่ก็ยังลงไปดื่มกิน
ข้าแต่มหาราชถ้าสัตว์มีเท้าทั้งหลายพากันดื่มน้ำในมหานทีแม่น้ำจะไม่ชื่อว่าเป็นแม่น้ำเพราะเหตุนั้นก็หาไม่หากว่าคนสองคนนั้นเป็นที่รักของพระองค์พระองค์ก็ทรงอภัยโทษเสียเถิด
พระราชาทรงคลายความโทมนัสลงไปได้บ้างจึงเรียกบุคคลทั้งสองเข้าเฝ้าและยกโทษให้แก่คนทั้งสองและตรัสให้เลิกทำกรรมชั่วนั้นคนทั้งสองรับคำและก็เป็นคนดีมีศีลธรรมมาตั้งแต่วันนั้นตราบเท่าชีวิต พระเจ้าโกศลเมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้าก็คลายความโกรธเกลียดได้สติ พระองค์ทรงให้อภัยกับพระเทวีและราชองครักษ์ และดำรงตนในทศพิธราชธรรมปกครองบ้านเมืองสืบไป ส่วนพระเทวีและราชองครักษ์ก็เลิกทำกรรมชั่วนั้นประพฤติตนให้อยู่ในศีลธรรมจวบจนชั่วชีวิต พระราชาในครั้งนั้นได้เป็นอานนท์ในครั้งนี้ส่วนอำมาตย์บัณฑิตเสวยพระชาติเป็น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า <laughs>